กองพันทหารม้าที่ 9 กองพลทหารราบที่ 4 ได้จัดกำลังพลปฏิบัติการติดตามค้นหานางต้อยสิงโตเป็นชาวบ้านหมู่ที่ 14 ตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับซึ่งคุณยายเนี่ยหลงป่านะครับหายตัวจากบ้านตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนายเจษฎาลิ้มศรีตระกูลในอำเภอเมืองพิษณุโลกในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์หญิงชราพลัดหลงป่าได้ประสานขอสุนัขตำรวจจากตำรวจตระเวนชายแดนที่ 31 ค่ายพระยาจักรีพิษณุโลกพร้อมกับกำลังพลตำรวจตระเวนชายแดนและเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาน้อยเขาประดู่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิปราสาทบุญยสถานชาวบ้านจิตอาสาเพื่อช่วยกันเลยครับในการค้นหาอีกทางหนึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการเดินเท้านะครับเข้าค้นหาบริเวณแหล่งหุบเขาหลังบ้านพักนะซึ่งเป็นจุดที่ผู้เสียหายเนี่ยอาศัยอยู่นั่นเองนะครับก็จะมีญาติครอบครัวนะสงสัยประมาณ3ตารางกิโลเมตรแล้วก็ทีมพารามอเตอร์ร่มบินของส่วนอนุรักษ์และป้องกันทรัพยากรขึ้นบินตรวจพื้นที่โดยรอบอยู่ณขณะนี้นะครับล่าสุดนั้นข้อมูลที่เข้ามาล่าสุดก็คือยังไม่พบตัวนางต้อยนะครับทางนี้เจ้าหน้าที่ยังคงปูพรมเพื่อค้นหากันอย่างต่อเนื่องก็เอาใจช่วยอยากให้พบตัวโดยเร็วที่สุดนะครับ